เย้
ว้าว
โอ้ นี่คือควันหมูกระทะใช่ไหมคะ
ควันหมูกระทะค่ะ
อยากจะขอบคุณทุกคนนะครับ เดี๋ยวเรามาแนะนำตัวในฐานะตัวละครกันอีกสักครั้งหนึ่งไหม เริ่มตั้งแต่ เราอาจารย์ก่อนเลย
สวัสดีค่ะละออจันในเรื่องละออจันค่ะ
สวัสดีครับ ผมหม่อมหลวงบุญเนศจุฑาเทพครับ
สวัสดีค่ะขวัญฤทัยค่ะ หรือจะเรียกว่าน้องขวัญก็ได้ค่ะ
สวัสดีครับ ผมพันตรีนายแพทย์หม่อมหลวงฉันเกล้าจุฑาเทพครับ
สวัสดีค่ะ ใจพิสุทธิ์หรือว่าหนูปุ๊กค่ะ
ขอบคุณครับ กับผม ร้อยตำรวจเอกหม่อมหลวงรณจักรจุฑาเทพรองสารวัตรสืบสวนกองบังคับการปราบปรามยาเสพติดครับผม
เฮ้ย
สวัสดีค่ะ ดุจอัปสรค่ะ หรือว่าฟ้าก็ได้ค่ะ
อาศิระครับ อาศิระจุฑาเทพ
ชีวันค่ะ หนูเป็นลูกแม่กฐินค่ะ
สรุจุฑาเทพครับ หรือหม่อมหลวงสดิ้งนั่นเองนะ
ครับแล้ววันนี้พวกเราทั้ง 10 คนนะครับผม ขอขอบคุณทุกคนมากๆ แล้วก็โชว์วันนี้ของพวกเราอยากจะขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกคนอีกสักครั้งหนึงครับ เดี๋ยวเรามาขอบคุณทุกคนกันเนาะมา หนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับ
เก่งมากครับทุกคน
ขอบคุณนะคะ
คนเก่งมากๆครับ
ขอบคุณมากนะครับ เดินทางกลับบ้านกันดีๆนะครับผม
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ
และ ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับขอเสียงปรบมือให้กับพี่ๆแดนเซอร์แล้วก็ทีมงานทุกคนที่
ขอบคุณมากนะ ขอบคุณนะคะ
ขอขอบคุณพี่ๆตากล้องนะครับ ทุกคนที่ช่วยกันวันนี้บันทึกภาพของพวกเราทุกคนนะครับ และที่สำคัญขาดไม่ได้เลย ขอเสียงปรบมือให้กับตัวเองด้วยครับผม
เก่งมากค่ะ
ฮัลโหล ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆทั้ง10คนอีกครั้งครับ ขอบคุณแฟนๆทั้งหมดที่อยู่ในพารากอนแห่งนี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวต่อไป เราจะเข้าไปในปิดนะครับ น้องๆจะพึ่งไปไหนนะ น้องๆถอดเข้าครับพักอัพกันครับแฟนๆจะเพิ่งออกไปไหนนะครับลำดับต่อไปเราจะเข้าคิว benefit แล้วนะฮะ เดี๋ยวทั้ง10คนจะไปเจอทุกคนตาม benefit ของทุกคนแน่นอนนะครับ